สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็มาเจอกับเซียนส่องเช่นเคยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ คลิปนี้นะคะเซียนส่องก็มีแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากอีกเช่นเคยค่ะ จังใดผู้ใดเข้ามาแล้วนะคะ ก่อนอื่นเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะ ฝากแชร์ออกไปหลายๆเนาะคุณพ่อคุณแม่ เพราะว่าคลิปนี้เซียนส่องจะพาคุณพ่อคุณแม่ FC นะคะ มาตามแนวทางตัวเลข มาตามแนวทางความฝันของอ.ไข่ พระอาจารย์ไข่นะคุณพ่อคุณแม่ หลังจากงวดที่ผ่านมานะคะ เลขของอ.ไข่แตกทั้งบนทั้งล่างนะคะ ทั้ง 03 ทั้ง 79ป๊าดเราได้ยินว่า ปู่มาแล้วมาตั้งแต่ตองวดพูนะมาให้เลขบัดนี้คุณพ่อคุณแม่ แล้วเมื่อคืนนี่ล่าสุดสดๆร้อนๆนะคะ ปู่มาเขียนให้เลย ที่แรกเอาเลขมาให้ซื่อๆว่าสั่นบ้านนี้เมื่อคืนมาใหม่ เขียนให้เลย3โตตรงๆว่าสั่นเด้เอาเดี๋ยวเซียนส่องจะพา FC ไปฟังบทสัมภาษณ์ที่เก่าเนาะฟังจากปากอาจารย์ไข่นะคะ จังสิสมจริงสมจังว่าเพิ่นฝันว่าจังใดแล้วปู่เอาเลขใดมาให้เขียนเลขใดเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะเอาบ่เว้าหลายใหญ่ห่างเฮาไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
นมัสการครับอาจารย์ครับผม
เจริญพรคนไม่โชค ยิงหัวอีกอีกอักอักอารมณ์ดีเนาะโอ้ย
พระอาจารย์ครับ
อิหยัง
ทะเบียนรถคืองามแท้
งามเนาะ
ทะเบียนรถที่ เพิ่นเอามาส่งใหม่เห็นไหมที่ FC เพิ่นเอามาส่งใหม่ไหม โอ้ย FC เพิ่น เนาะ เพิ่นคือสิได้หลายเนาะครับอาจารย์
สุขคนไม่โชคเลยบ่ล่ะ
โอ้ย เพิ่น เอารถมาให้เป็นคันปานนั้น เนาะสิบ่ได้หลายอยู่บ่ครับ
ทะเบียนหนึ่งก่อน ทะเบียนรถคันใหม่1256
1256
คันเก่า23
32
3256
56ตรงกันที่56ครับอาจารย์ครับ สิบ่ไปลาวซะบ่ถึงมื้อแลง
จับ แต่ว่าแปลกเลย ทะเบียนมันตรงกันไหม
ครับ
คันเก่าคันใหม่ บ้านเขามาเห็นคันนี้บ่แล้วสนุก
ครับบัดนี้คันเก่า เอาให้คนมีโชคเสบียงครับอาจารย์สิเอาไป ใส่ให้เพราะว่าถ้าจอดไว้ซื่อๆมันสิ
ผู้วางสิให้บ่คนโง่ว่าซั่น
เน่
<laughs>
คือว่าจั่งซั้นเนาะบาดนี้ เอาถ้าจอดไว้ซื่อๆมันสิเสียหายเดะครับอาจารย์ลางเทื่อหนูก็สิเข้าไปกัดสายฟงสายไฟครับ
บ่เอาให้มันกัดซะ
เอาแสดงว่าบ่ให้แม่นบ่ครับนี่
อยากได้ก็เอาตัวเอารถ
เอาไปใช้ให้ซื่อๆครับอาจารย์บ่ได้เอา
เอารถ
ยามห่าเทื่อพระอาจารย์มีธุระก็สิเอามา คืนคือเก่าล่ะครับ
บ่มันใส่ยากโพด ยามส่วนไปนำไปมันบ่อยากไปนำ
โอ้ยมันก็ติดงานเนาะครับอาจารย์ แต่ว่าพระอาจารย์ครับผมมื้อนี้มาเอาตะกรุดไปส่งให้ FC ที่ครับเพิ่น
นี่หลายไป
สั่งตะกรุดมา ตะกรุดที่ว่าร่วมสร้างโบสถ์นะครับตะกรุดที่ทางวัดป่าเนราชเพิ่นเอามา ฝากบอกบุญร่วมสร้าง โบสถ์ นะครับ ยังบ่ล่ะครับผมอาจารย์ครับ
ยังอยู่ นั่งตัว
นาคามหาโชค นะครับ
โชคบ่
นั่งพญางูเหลือม
โชคบ่ไปแล้วโชคบ่
โอ้ย อุ้ยเว้ากับเว้าครับพระอาจารย์ครับผม ที่ พระอาจารย์เอาให้พระอาจารย์เอาให้ผมไปตั้งแต่งวดก่อนเนาะ สองงวดมานี่ครับผม ถือว่า บ่ได้จำแก้วครับได้กินแกง
นั่นเนาะ
ครับผม <laughs> นาคามหาโชค แม่นจังไดเนาะบาดนี้ครับ
เพิ่นเขียน
เอ้า ปู่มาเขียนให้แล้วบ่ครับ โอ้มาโดยไม่ได้ตั้งใจเพราะว่าพระอาจารย์บ่ได้โทรมื้อนี่เขามาตั้งใจว่าจะมาเอาตะกรุด พระอาจารย์คือบ่โทรบอกผมแน่ว่าปู่มาแล้วผมจะได้ฟ้าวมา
โทษหยังเพิ่นรำคาญโทรไปแล้วมันก็ลีลาอยู่หั่นน่ะก็สิโทรไปเฮ็ดหยัง
<laughs> สิมาก็มา
มันโทรไปแต่เฮาสิไปทีละเฮาก็บ่ได้ไปก็สิมาถ่าอยู่ซั่นบ่
ครับสิมาก็มา
แล้วแต่สิมาบ่มาแล้วบัดนี้
พระอาจารย์มันบ่เกี่ยวกับไข่เน่าเลยนี่ครับนี่กับกุ้งเน่าเลยดินี่ครับ
เพิ่นเอามาให้กิน อันนั้นน่ะ บ่ฟังดีๆบ่ เอาให้มันกิน
ครับ
มันโง่น่ะมันกิน กุ้ง ตัวนึงน่ะบ่ กุ้งเน่าถุงนึง
กุ้งเน่ากับไข่เน่า
นั่นน่ะ
บาดนี้เพิ่นปู่มาเมื่อคืนนี่ ปู่ว่าจังไดแน่ครับพระอาจารย์
โอ้ก็สิว่าได้โง่อีกแล้วนั่นว่า
เนี่ย <laughs> โอ้โง่อีกแล้วที่จับบ่ถูก โอ้ยผมก็ไปจับเอากุ้งเน่ากับไข่เน่าพุ่นเด้แต่ว่าอันนี้มัน บ่มี กุ้งครับมีแต่ไข่ แต่ไข่คือไปอยู่ทางหน้า
เอ้า หางเทียมกันนั่นน่ะเนาะ
จังไดเนาะบาดนี้เนาะ
มันคือจังเพิ่นมันเว้าหนึงเห็นบ่มันก็เฮาตัดคนละ
ครับ
อันนั้นก็ไปหันน่ะมันก็มีอยู่ในหันอยู่ว่ามันบ่
ครับ อันนี้คือปู่เอามาให้คืนต่องวดนะครับ
นั่นก็ไว้รถ
แต่ว่าปู่เอาให้ไว้ซื่อๆบ่ได้เว้าหยังว่าอยู่ในนี่เบิดหรือว่าอยู่ในนี่บ่อยู่ในนี่ละปู่ก็บ่เว้าแต่ว่าสิ่งที่ปู่เอามาให้เอาไปให้มันกินก็คือไข่เน่ากับกุ้งเน่านะครับ
ท่านได้เว้าหยัง
คนมีโชคก็เลยจับออกมาครับ409กับ19นะครับกุ้งเน่ากับไข่เน่าครับ
มันก็บ่ไกลกันนี่เด้อเบิ่งดี
แต่ ไก่แล้วเนาะครับผมอาจารย์ไก่ครับไก่กันมาก
ไกลยังไง
เอาบาดนี้ตัวที่ปู่มาเขียนให้ทั้ง3ตัวและ2ตัว
มันจะไปไกลยังไง จะไปไกลกันมันนี่
ไก่ดิครับ ไก่อยู่ครับ
มันจะไปไกลยังไงนี่นะ กันจับมาสิเห็นบ่ นี่ เห็นแล้วนะ มันถอยตัวละตัวซื่อ นั่นบ่สนะก็ไม่ชอบเขาก็ตัวคนละตัวบ่สนะ เบิ่งกับคนโชคตีด้วยนะมันตัวเดียวกันบ่
บ่ครับ
มันผิดตัวเดียวกันดิมันผิดตัวเดียวกันนี่ซื่อ ลองมาเขียนใส่กันดูมันคือกันบ่
โอ้ยจักสิคือได้จังได๋เนาะครับอาจารย์ครับ แต่ว่าผมหาปากกาบ่เห็นอยู่ตอนนี้ครับอยู่ไสที่ผมสิได้เขียนตัวเลขครับ
เพิ่นลดแต้มคนมีโชคเข้าใจบ่
แม่นครับลดแต้มผม
ลดแต้มหนึ่งบ่
อันนี้คือปู่เขียนให้นะครับเนาะ
อันนั้นก็ไว้ให้คนมีโชคไปกัน นั่นก็ไว้รอดมันเพราะว่ามันกับมันค่าจะว่าเอากุ้งกับมันมาน่ะมันบ่เป็นนั่นหรอก ก็มีซ้ำนี่ล่ะ84
ฮะ
81 84 84 084
084ป่ะครับ
ก็81
นี่บ่ครับ แม่นบ่ครับอาจารย์
เอาศูนย์ใส่ทั้งหน้าหมดหั่นน่ะ เข้าใจบ่ บ่เขียนสองตัวนี่เพิ่นเอาศูนย์ใส่ทั้งหน้าหมดหั่นน่ะ
อ๋อ จังซี่บ่ครับ แล้วบัดนี้ปู่เพิ่นว่าจั่งใดแหน่เนาะครับอาจารย์
บ่เว้าหยังทันได้เว้าหยังอยู่
เนี่ย
แต่ว่าเขียนให้อยู่แต่ว่าทันได้เว้า บ่ทันได้ว่ามันอยู่ในนี่บ่อยู่ในนี่นะ
ครับ
ทุกเที่ย แต่ว่าทุกเที่ยมันก็บอกกูดิบอกเร็วกูดิเนาะ
แม่นครับ
ว่ามันอยู่ในนี่นี่เนาะ
ทุกเทื่อนี่ปู่จะบอกไว้อยู่ หลังจากเอาตัวเลขอยู่ในกรอบมาให้นี่ ปู่จะบอกว่าอยู่ในนี่บ่หรือว่าจังใดแต่ว่ารอบนี้ปู่ยังบ่ทันเว้าว่าอยู่ในนี่ล่ะ
มาเขียนแล้วก็ไปโลด
ครับ หรือว่าอยู่ในนี่หมดปู่บ่เว้าครับ บาดนี้ปู่มาเขียนให้คือ 084 แล้วก็ 081 บ่เว้าหยังเลยเขียนให้แล้วก็ไปเลย
ไปก็ไปฉลองกับเพิ่นคือเก่าหั่นน่ะ
โอ้
บ่ทันหนีคนน่ะ
เอายังฉลองกันบ่แล้ว
บ่แล้ว
โอ้ยก็แตกคักแตกแน่โพดเนาะครับงวดวงหนึ่งนี่เนาะ บ่แม่นปู่เพิ่นสิรอจน บ่แม่นสิรอจนหลังจากงานบุญประจำปีแล้วคุณบ่ครับ พวกแขกที่เพิ่นมาเพิ่นค่อยสิไป
มันเสียมันรอตรงอีก3ตัวตรงอีบ่สนุก มันคลินิกแค่นอกแค่แนกแค่แนกอยู่แถวๆนี้เลย
ตอนแรกคนมีโชคว่า8อาจจะเป็นตัวหลอกว่าซั่นเพราะว่าไข่เน่ากับกุ้งเน่าก็เลยบ่มอง8ครับ ที่ไหนได้แต่ปู่มาเขียนให้ปู่เขียน084กับ081ส่วนไข่เน่ากับกุ้งเน่าหั่นเอามาให้คนมีโชคกินซื่อๆ
ก็จับไปโลดบ่มันบ่เป็นหยังหรอกตัวนั้นน่ะเพราะว่ามันหางแต่เพิ่นอันนั้นที่มันบ่ล่ะ
ครับ
ก็คือจังมื้อนึงเอามือ เพิ่นเขียนตัวนี้แต่ว่าปากเพิ่นบอกตัวนั้นแม่นบ่ล่ะเอานั้นมาให้จังซี่นะ
ครับ ครับแต่ว่ามื้อนี้ฝากไว้นิดนึงเด้อครับผมลาวพัฒนาครับบ่ต้องซื้อเลขตัวอื่นซื้อ4884พ่อครับ
หนึ่งเลย
กับ8118ลาวพัฒนานะครับ8448ไปเที่ยวลาวประเทศลาวก่อน
เอื้อนนี่นะ
พระอาจารย์
ไปเที่ยวแล้วเอื้อนนี่นะ
เมื่อวานนี้ที่ขึ้นผลไม้ จุดธูป ได้48ครับ
ฮะ
ได้48
โอ้บ่ฮู้เลยบ่บอกกันบ่บอกบ่ฮู้เลย
ผมบ่บอกว่าอาจารย์แล้วเพราะว่าจุดเราก็โทรไปบอกผู้ FC ผู้เพิ่นฝากมาเนาะ8 548เด็กจุดธูปเมื่อวาน
อันนั้น เฮาต่างคนต่างบ่ฮู้ดอกตัวที่เฮาฮู้กัน
ครับ ครับแต่ว่าผมบอกปู่ว่าปู่เอ้ยไป3ตัวลาวพัฒนาหรือว่า3ตัวรัฐบาลไทยก็ได้เด้อ
อืม
แล้วก็จังค่อยจุด
อืม
นะครับ
มันก็มาคือมาซั่นติบัด
บาทนี่48มาตรง
อืม
ตอนแรกผมว่าจะบ่เว้าสู่ไผฟังผมว่าจะอักซื้อไปเที่ยวลาว
อืม อืม อืม
แต่ว่าเห็นปู่มาจับให้84แล้วเว้าสู่ FC ฟังซะ
อืม
เพราะว่าถ้า จริงๆถ้าปู่บ่มาจับให้นี่คือเวลาถ้าบอกไปจังซี่ก็ย้านมันบ่ถูกแล้ว พาเพิ่นเสียตังค์นะครับแต่ว่าปู่มาจับให้แล้วบัดนี้ ก็เลยถือโอกาสเว้าซะนะครับสำหรับลาวพัฒนา กะมักกะลองเบิ่งเด้อครับคนมีโชคก็สิลองไปเที่ยวต่างประเทศลองเบิ่งซะก่อนจังใดก็ได้
ช่วง นี้คนมีโชคทุนหลายบินไปฮอดลาวเว้ยซุมื้อนี้
อาจารย์
ตะกี้บ่บินที่ลาวบัดนี้บินไปลาวเว้ย
ไปประเทศลาวบัตรข้ามลาวแค่10-20 บาทบ่แพงเดะครับ
นะไปจับรถลงทุนรถ
เอ้าลงเลยบ่ครับนี่
ลงเลย
โอ้ยแต่ว่า
เพราะมันรถของคนมีโชคแต้มหนึ่งแม่นบ่
แม่นครับ
นั่นน่ะคนจะไปจับจ้องตัวอยู่แถวนั้นที่แรกแม่นบ่
เอ้าก็เบิ่งแนวที่ปู่เอามาให้นั่นแหล้วครับก็สิไป
เพิ่นเอามาให้กินเพิ่นว่าไปให้มันกิน
จับ ครับ
นั่นน่ะก็เลยว่าก็เลยที่แรกก็เลยบอกจะเฝ้าเขียนน่ะ
พระอาจารย์ครับ09กับ19นี่ฟาดลอตเตอรี่มาหลายเดี๋ยวนี้ครับ
เอาไปโลดมาไปหยังก็ยังว่าสิเป็นหยัง
มานี่สิได้ไปเอา48กับ81อีกที่บาทนี่
เอาโลด
งวดวงหนึ่งนี่นับแล้ว55ใบครับพระอาจารย์
ดีแล้วล่ะดีเอามาทิมไว้นี่บัดนี้
พระอาจารย์จะไว้จะแปะผนังโบสถ์เอ้ยแปะผนัง
เอามาใส่กล่องไว้ เราได้เขียนชื่อว่า
กุฏิ
ที่ระลึกของคนมีโชคเลย
<laughs> เอาไว้ถ้าเบิ่งตั้งหน้าบ่ครับ เดี๋ยวเห็นลอตเตอรี่แปะอยู่ข้างฝากุฏิกันโอ้คนมีโชคไปไสน้อ
เพราะว่าคือจังบางนั้นคือจังพระอาจารย์ว่าข้าของใจกับเพิ่นเขียนกับเพิ่นเอาของมาให้หั่นน่ะ
ครับ
มันลักษณะเดียวกันนะ
ครับ
นั่นน่ะ
อืมจั่งใดน้อบาดนี้
มัน ไปเฮ็ดจังได๋ก็เรื่องก็แล้วแต่จังซี่นะ
ครับแต่ว่าปู่มาเขียนให้ตัวนี้
บุญวาสนาบ่คือกันดอกผู้ใดจับถือก็ถือคือเห็นบ่เพิ่นอ้างแต่ว่า FT ก็ถือ6ถือ3ตัวตรงเห็นบ่เพิ่นจับเอาเห็นบ่
ครับ ครับ
เพิ่นของไว้ในนี่แม่นหมดน่ะเพิ่น
ครับเอาต้องเคลียร์ในส่วนตัวเลขจักหน่อยครับ409กับ19นี่คือคนมีโชคจับให้เด้อครับผม
ก็จับให้จับที่ปูไข่กับนั้นมาให้หั่นล่ะ
ครับคนมีโชคจับที่ปูเอาไข่กับกุ้งเน่ามาให้ไข่เน่ากุ้งเน่าส่วนล่าสุดที่ปู่มาเขียนให้ครับ084กับ081ครับบ่มีกุ้งเลยครับผมแต่ว่ามีไข่อยู่ข้างหน้าครับ
ต้นสิเน้นไข่บ่
แต่ว่า091กำลังสวยครับอาจารย์
บ่เป็นหยังก็ไว้ห่างกันบ่เป็นหยังนี่ล่ะ
เอ้ยจังไหนเนาะบาดนี้เนาะ
เอา
ปู่ มาบอกคนมีส่งให้เด้อแห่งกำลัง โอ้ยเฮ็ดเฮียนก็
เดี๋ยว
ตอนนี้
นั่ง
บ่มีเงินจ่ายค่าสร้างเลยครับอาจารย์
เอาคือว่าถือ5-6 แสนพุ่น
สาธุสาธุงวดสิมานี่เด้อปู่พระอาจารย์เว้าแล้วว่าคนมีโชคสิถือ5-6 แสนว่าซั่น ให้สมดังคำพระอาจารย์ว่าเด้อปู่เด้อ
อันน่ะตามนั้นน่ะอีสำนั้นน่ะ
ครับ
จับเอา4ตัวหั่นน่ะที่เขียนอยู่ในหั่นน่ะ ถ้าเพิ่นบ่มานี่พระอาจารย์ก็สิตีตัวเก่าตีเดียวเขาไม่โชคกันนะ
ครับ
พระอาจารย์ตีนะ
พระอาจารย์ฝันซ้ำนี่นึงบ่ครับ
ฮะ
คือบ่ฝันยาวๆกว่านี้จักหน่อยนะ
โอ้ยเพิ่นมาเขียนเพิ่นก็หนีเพิ่นคือบ่บอกเพิ่นอยู่ซั่นน่ะ ก็ยังว่าอยู่นี่มันก็แปลกๆยังว่าเพิ่นห่างแต่มาจุดปุ๊บก็ไปออดๆไปไปรถจังว่า
ครับ
ห่างแต่มาเขียนว่าหยังกันนี่
อันนี้คือมาบ่เว้าหยังเลยเขียนให้แล้วก็ไปโลด
ไปก็ไปหาหมู่อยู่
สีหน้าปู่เป็นจังไดครับมารอบนี้สีหน้าเพิ่นเป็นจังได
นะ โอ้ยอย่าถามว่าสีหน้าตอน เขาสิว่าโง่อีก
<laughs> คือมาตอนแรกนี่ปู่ศูนย์คล้ายๆกับโมโหนะครับโมโหว่าโง่ล่ะไปนะครับปู่บอกทุกสิ่งทุกอย่าง ตั้งแต่เริ่มต้นที่คนมีโชคจับ703นะครับหลังจากคนมีโชคจับแล้ว ปู่ก็มาบอกว่าอยู่น้ำมัน นะครับบอกมันไปจุดธูปนะครับเพราะว่าแอดจับ703แต่มันเข่าแค่2ตัวพอไปจุดธูปปุ๊บได้651แต่ว่าตัวเลขที่อยู่ในกรอบของปู่มีแต่เลข6ปู่เอาเลข6ไว้ให้หลักร้อยแทนที่สิฉุกคิดเอา6ไปเปลี่ยนกับ7ย้อนว่าไปเก็บได้เลข609มานี่ล่ะ <laughs> จักผู้ใดเอาไปวางไว้เงาต้นไอ้ ต้นมันป่า นะครับ กันเกา ต้นกันเกานะครับต้นมันป่าคนมีโชคก็จักไปจังไดจังค่อยไปเก็บได้มาพา FC ออกทะเลไป โอ้ย
มันจะเป็นจังซี่ ลดแต้มหนึ่งแม่นบ่
ครับ
แต่ว่าตัวมันคือกันหมด แต่ว่ารถแค่ตัว8กับ9นี่แม่นบ่
ครับ
เลขซุ่ม พระอาจารย์คิดว่าเลขซุ่มมันสิเป็นบนหมดดินี่ ซึ่งซุ่มสุดนี่
ทุกปู่เขียนให้ในกรอบนี่บ่ครับ
กับสุดที่ก็ไม่โชคเขียนนั่นน่ะ
อ๋อ มันสิเป็นบ่อันใดก็เป็นอันนึงแต่คือพระอาจารย์นะยังบ่ทันได้แน่ใจเพราะว่าปู่บ่ได้เว้าหยัง
แต่ว่าบ่ได้คิดว่าสิลงล่างจากตัวดิ
เลขในนี่บ่คิดว่าจะลงล่างแต่ว่าผมคิดว่า8448จะลงล่าง ถ้ามา48จะลงล่าง
บ่ลง ขึ้นบนอย่างเดียวโลด
แต่ว่า ถ้ามา09กับ19น่าจะอยู่บน
ล่าง อันนี้เพิ่นมาเขียนจะ3ตัวนะ
ครับ
2ตัวเพิ่นบ่เขียนนั่นนะ
อ๋อพระอาจารย์ก็เลยคิดว่ามันจะอยู่บน
เข้าใจบ่
งวดวงนึงนี่เดี๋ยวพระอาจารย์097อ๋ออันนั้นปู่บ่ได้เขียนตีเอา
ที่เอาเพิ่นเอาไข่กับกุ้งมาให้นี่
ครับก็เลยตี097อ๋อปู่อันนั้นปู่บ่ได้เขียนครับแม่น
อันผู้เขียนให้ก็เอิ้น673กับ03นั่นนี่
ครับปู่เขียนให้673กับ03
เขียนพอเขียนให้ปั๊บเพิ่นก็กุ้งกับนั้นมาให้นี่
ครับ
ก่อนไป
อันนี้ปู่เขียน3 ตัว
แต่ว่ามันคาใจสองตัวที่ไปเทียบพระอาจารย์ว่า
ครับ
มันคนิ่งกับปูเขียนกับเพิ่นเหล่านี้มาให้เห็นบ่ปัจจุบันก็ไปถึงคู่นี่บัดนี้
ครับ แต่ว่าพูดถึงน่ะรอบที่แล้วปู่เพิ่นก็บอกเป็นในๆอยู่ดีครับพระอาจารย์673แม่นบ่ครับ03ปู่ก็ยังเอา6ไว้หลักร้อยคือเก่าแม่นบ่ครับ ที่จริง673 603ก็จับแค่นั้น นะครับเพราะว่าหลักร้อยปู่เอา6ไว้
บ่97เพิ่นก็บ่นั่น
เบิ่งนะครับตัวอยู่ทั้งเทิงครับเป็นหลักร้อยครับตัวอยู่ข้างบนเป็นหลักร้อยงวดนี้4อยู่ข้างบนครับ4จะเป็นหลักร้อยบ่ ถามานะครับนี่ครับคนมีโชคก็เลยเอา4ไว้ข้างหน้านี่แหละพอเห็น4ก่อนหมู่นะครับ มันสิเป็น408จังซี่บ่ครับอาจารย์408เป็นไปได้บ่ครับ
ได้หมดเลย มันก็จุดอยู่048ก็มีอยู่นี่084นี่
ครับผม ตอนนี้กำลัง
เพราะว่าอันนี้ก็
เริ่มจะสับสนแล้ว
เดี๋ยวนี้คือว่าเขียนจะ3ตัวคนคิดว่าบนอย่างเดียวเลย
ครับ ตอนนี้สับสนแล้วจังไหนก็คงสิต้องล่อปูมาเน้นมาย้ำอีกคือเก่าหั่นล่ะครับ
บ่ไปไกลบ่ไปไกลจากเลขนี่หั่น
ครับ
เบิ่งแล้ว
แม่นบ่ครับ
สิบ่มีหมอมาตัวอื่นหรอก ขั้นสิจับเพิ่นสิจับ2ตัวมันสิอยู่ในหันจังหั่นทั้งหมดนั่นน่ะ
ถ้าสองโตแม่นบ่ครับ
เดี๋ยวเบิ่งว่าบ่เสีย
เอ้าเดี๋ยวจังไดกะ
เอา3ตัวไปห้องทองก่อน
พระอาจารย์บอกปู่ได้ว่า บอกปู่นะครับว่ามื้อแลงมาอีกนะ
บ่ โง่
<laughs> อ้าวให้งูแต่คนมีโชคนี่ล่ะ
ก็โง่นี่โง่จะหาเสียที่หาแสนเนาะ
พระอาจารย์ก็เว้าไป ผมสาธุอีกรอบนึงก็สาธุสมพรปากพระอาจารย์นี่เด้อ ปากพระอาจารย์นี่ถือว่าศักดิ์สิทธิ์อยู่บ่ธรรมดาเด้
เป็นจังได๋วางซั่น
เอาแต่ก่อนบอกว่าคนมีโชคคลิปนี้สิมีคนเบิ่งอยู่ประมาณ 30,000 เด้อก็มีคนเบิ่ง 30,000 อีหลีคลิปนี้จะมีคนเบิ่งอยู่ 20,000 เด้อก็มีคนเบิ่ง 20,000 อีหลี คลิปนั้นบอกว่าสิมีคนเบิ่งอยู่ประมาณ 40,000 เด้อก็มีคนเบิ่ง 40,000 อีหลีครับรอบนี้พระอาจารย์บอกว่าคนมีโชคสิถือ 500,000 กะคนมีโชคก็คือสิถือ 500,000 สม ตามพรปากของพระอาจารย์
ถืออีหลีเนี่ย
งวดสิมานี่เนาะครับอาจารย์เนาะ
คันซื้อตามเนี่ย คำบ่ไปท่าทางอื่นอยู่
เอาจังไรกะนี่ก็เป็นแนวทางต่องวดนะครับซึ่งเป็นแค่ความฝันของพระอาจารย์
ความฝันมันไม่แน่ไม่นอน
ครับ
พระอาจารย์ก็บ่ยังรู้ว่านั่นหรอก
ครับ
มันยังรู้พระอาจารย์บ่ให้พระอาจารย์นี่ซื้อแจกรถนะเด้อ
ซื้อแจกเลยนะครับบ่ต้องให้
แจกญาติโยม
FC บ่ต้องให้ญาติโยมเสียเงินนะครับพระอาจารย์ซื้อแจกเลยครับพระอาจารย์ยังรู้
เรียกแก่แนวทาง
ครับเป็นแนวทางเป็นความฝันนะครับกับบ่ฮู้ว่าสิมาหรือบ่มา
ก็
นะครับ
มาแต่ว่ามันก็บอกให้ฟังทุกอย่างนั่นน่ะ
ครับผมอยากให้เขาสัญจรอีกนะครับอาจารย์งวดนี้คือบ่สัญจรซะดิ
ไปบอกเขาตัว
<laughs> โอ้เลขสัญจรนี่ ปีที่ผ่านมานี่เข้าทุกงวด3ตัวแตก2หรือ3งวดบ่แน่ใจรอบนี้ก็มาแตกอีก ทั้งบนทั้งล่างนะครับเลขสัญจรนี่ เพิ่นสัญจรหรือเปล่า
เป็นหยังคือเป็นหยังสัญจรคือแน่นบ่ ง่ายเขาง่าย
อาจจะเป็นไปได้ครับอาจารย์
อันนั้นตัวที่ไปซุ่มลงไปที่ว่าพุ่มลงไป สลากกองสลากน่ะ
ครับ
ไปยืนเข้าแถวอยู่หั่นน่ะ
ครับ
เพราะว่าผู้นั้นใหญ่กว่าผู้ซุ่มนี้เนาะบัดนี้
ผู้อยู่กองสลากติ
แต่ว่าที่เขาได้ง่ายๆบ่หั่นสิเป็นบ่
ครับซิมแมนอยู่ครับภูมิกองสลากเพิ่นนี่บ่ธรรมดา
การเฮาอ่านไปจังซั่นน่ะ บัดนี้ของอันสัญจรเนี่ยมันไป มันพุ่มมันอันนั้นนี่นั่นเนาะ
ครับ
อันนั้นระดับใดแล้วลุงสันมันเด้อ
ครับแม่นครับ
ส่วนจะได้เข้านี่บัดนี้
ครับ
ผู้นี้ไปก็เห็นตัวนี้ผู้นี้ไปก็เห็นตัวนี้แล้วอยู่กอง
ครับ
สัญจรปู่เพิ่นก็นั่งพี่ปู่บ่ได้ไปไสเนาะ
ครับปูนางเบิงนะครับปูนางเบิงอยู่พี่เพราะว่าปูบ่เคยไปกองสลาก
บ่เด้เพิ่นบ่ฮู้จักทางไปซ้ำนะ
นะครับ <laughs> โอ้ยเพิ่นบ่ไปหรอกครับอาจารย์นะเพิ่นมีญาณเพิ่น
อันนั้นนะ
แค่ส่งจิตส่งญาณเพิ่นไปก็ฮู้แล้ว เอ้า
พระจะได้ว่าไปกองสลากไปนั่นไปนี่
ครับ กะ
คนเฮาจะบ่หัดไปกองสลากกันสิถึกนะ มันขึ้นอยู่กับดวงกับโชค
<laughs> เดี๋ยวจังไดก็รอเนาะครับอาจารย์เนาะ
ก็รอบ่รอก็บ่รอตัว
รอว่าปูสิเอาหยังมาให้อีกถ้าปูยังคงเอาไข่กับกุ้งมาให้อีกนะครับ ก็ถือว่าปูสิย่ำ ตัวที่แอดจับแต่ว่าถ้าปูเอาปืนมาให้นี่ ปูสิมาทางตัวเลขของพระอาจารย์ ตัวเลขที่ปูเขียนให้ นะครับ อ่ะมานี่ผมกะชี ขอกราบลาพระอาจารย์แล้วครับผม
ไปสั้นตัว บ่มี
เดี๋ยวจะเอาตะกรุดไปส่งให้ FC ครับ
ไป
ขอบคุณพระอาจารย์หลายๆครับ
สาธุสาธุ